นี่คือร้านลับริมคลองภาษีเจริญ สเต็กอร่อยเครื่องดื่มดี วิถีชายคลอง ร้านลับแห่งนี้ก็คือ ร้านบ้านปู่สเต็กริมคลอง
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลกับสเต็กหมูก็คือหนูทำเองก็ซอสอะไรทุกอย่างก็คือหนูทำเองหมดเลยค่ะ
อยากจะฝากถึงลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า
ก็อยากให้มาลองกัน
น้าตึ๋ง
อ่ะน้าตึ๋งมาเลือกนั่งอยู่ โซนด้านนอกนะครับ มาถึงก็เสิร์ฟชาก่อนเลยนะครับ ลมเย็นสบายบรรยากาศดีครับ
เมนูที่ร้านบ้านปู่มีให้เลือกไม่มากหรอกนะครับ ซึ่งก็เหมาะกับวันสบายๆผ่อนคลายอารมณ์
ตะกี้สั่งไปแล้วจะสั่งเพิ่มนะครับ
ได้ค่ะ
เอาเป็นสเต็กหมู
สเต็กหมูอีกที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็ ขอเป็น ชาไทยเย็น
ชาไทยเย็นได้ค่ะ
ครับ
หวานปกตินะคะ
ครับ หวานน้อยดีกว่าหวานน้อยดีกว่า
หวานน้อยนะคะ
ครับขอบเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆด้านหน้าร้านเขาเนี่ย จะติดกับคลองภาษีเจริญนะครับซึ่งร้านเนี่ยเขาจะมีจักรยานบางทีเป็นกรุ๊ปจักรยานปั่นมามานั่งทานอาหารที่ร้านนี้ครับเดินทะลุออกไปตรงนู้นจะเป็นถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็ ซ้ายไปทางนี้เป็นบางแค คลองภาษีเจริญนะครับส่วนทางด้านนี้ จะเป็นทางเดินริมคลองไป ไปถึงตรงนู้นเนี่ยจะเป็นวัดม่วง อยู่ทางซ้ายมือนะครับวัดม่วง ส่วนหน้าร้านเขาก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ
ร้านบ้านปู่สเต็กริมคลอง เป็นร้านลับตั้งอยู่ริมคลองภาษีเจริญ หน้าร้านติดคลองมีทางคอนกรีตเล็กๆ แค่คนและมอเตอร์ไซค์สัญจรได้ ซึ่งถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาก็มาจอดรถที่หน้าร้านได้เลยครับ แต่ถ้าขับรถยนต์มาต้องเข้ามาทางหมู่บ้านสุขสันต์หก ถนนกาญจนาภิเษกแล้วเข้ามาจอดรถที่หลังร้านได้เลยครับ ลานจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมาก
เครื่องดื่มแก้วแรกครับชาไทยเย็น สี่สิบบาท อืม ได้เลย นี่เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะครับ เรามาลองชิมกันดู อืมเขาผัดมาเข้มข้นเลยนะครับผัดขี้เมารสจัดจ้านมากตัวเส้นก็ หนึบหนับกำลังดีนะครับ
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลจานนี้ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าเป็นไก่ก็จะราคา หกสิบเก้า บาท ถือว่าอร่อยและราคาดีเลยครับ
อ่ะฟิน
จานต่อไปน้าตึ๋งสั่งมาเป็นสเต็กหมูครับ จานนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท ถ้าเป็นไก่ก็แค่ หกสิบเก้า บาทเอง นอกจากนี้เขายังมีสเต็กปลาแซลมอนด้วยนะ ราคาก็เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
มีเป็นเครื่องปรุงบนโต๊ะก็จะมีเป็นพริกไทยดำ แล้วก็จะมีเป็นเกลือเป็นเกลือชมพูซะด้วยนะครับ สเต็กหมูนะครับแปดสิบเก้าบาทจานนี้ กินไปก็ชมวิวริมคลองไป อากาศดีครับ อืม อร่อย ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของร้านนะฮะดูว่าร้านเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมทำร้านน่ารักแบบนี้นะครับ ก็คุยกับคุณอะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
คุณชมพู่นะฮะเอาชื่อร้านก่อนดีกว่าชื่อร้านเป็นทางการเลยคือชื่อร้านยังไง
ได้ค่ะ คือเราทำในพื้นที่ที่เป็นเหมือนแบบที่ที่เดิมของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะดั้งเดิมเวลาคนแถวเนี้ยเขาจะมาบ้านก็จะเรียกว่าเออเดี๋ยวไปหาปู่ก่อนพอทุกคนเรียกแบบเออไปบ้านปู่ไปบ้านปู่ก็เลยแบบว่าเออพ่อตั้งชื่อไหนทำร้านแล้วก็บอกเออมาร้านบ้านปู่ละกันก็เลยเป็นชื่อของร้านบ้านปู่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ร้านบ้านปู่สเต็กริมคลองนะครับ search ใน map สามารถพิมพ์คำว่าร้านบ้านปู่สเต็กริมคลองนะครับร้านบ้านปู่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณสองปีนิดๆค่ะตั้งแต่หลังโควิดนิดนึงใช่
อ๋อ เปิดมาได้แค่สองปีเองนะครับแล้วคราวนี้เวลาเปิดบริการคือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณ ใช่ประมาณ ประมาณเอ่อตอนช่วงนี้จะเป็นวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะสิบโมงถึงหกโมงค่ะประมาณ
โอ้ท่านั้นใครจะมาทานนะครับ เรื่องเวลานี่ดูดีๆนะเพราะว่าวันธรรมดาวันอื่นๆเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสเขาไม่ได้เปิดบริการนะครับรู้สึก
ค่ะพอดีทำงานด้วย
คุณชมพู่เขายังทำงานอยู่ด้วยนะครับก็เลย เปิดร้านด้วยใจรักว่างั้นนะฮะเป็นคนชอบทำอาหาร
ใช่ ใช่ ชอบทำอาหารใช่ค่ะบางวันเสาร์อาทิตย์อยากให้โทรมาถามก่อนว่าเอ้ยเปิดไหมเพราะบางทีกลัวลูกค้าเสียเวลาเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราติดธุระเราก็ต้องปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนูปิดอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแจ้งในเพจหรือว่าในไลน์ร้าน
นะฮะ
ค่ะ
เมนูมีให้เลือกเยอะไหมครับ
ตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะมากเพราะว่าหนูทำคนเดียวคือหนูจะทำไม่ทัน
อ๋อครับ
<laughs> ก็เลยเมนูอาจจะไม่ได้เยอะมากค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วเมนูที่แบบภูมิใจนำเสนออะไรนะฮะ
บ่อย สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลกับสเต็กหมูก็คือหนูทำเองก็ซอสอะไรทุกอย่างก็คือหนูทำเองหมดเลยประมาณนั้น
เออเราเห็นมีผักปลูกตรงนั้นนั่นคือ
แต่ก่อนก็คือปลูกเป็นผักสลัดก็คือเราจะใช้ผักสลัดที่ปลูกข้างหลังร้าน ในการมาใส่จานแต่ว่าพอดีช่วงนี้คุณพ่อไม่ค่อยสบายก็เลยพักไว้ก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่าผักที่เราใช้จะเป็นของบ้านป้าแทนบ้านป้าเขาจะเป็นไฮโดรโปนิกอะค่ะผักสลัดเราจะไม่ใช้แบบกะหล่ำซอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ร้าน ค่ะ
แล้วก็พวกไอเดียการแต่งร้านอะไรพวกนี้นี่
อันนี้ก็คือคุณพ่อเลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโต๊ะคุณพ่อทำเองเก้าอี้ในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อทำเองหมดเลย
แล้วอาหารราคาไม่แพงด้วยนะผมสังเกตดู
ใช่ไม่ได้กำไรมากแต่ว่าแบบว่าเอาอยู่ได้แล้วก็ลูกค้าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนผมมาทีแรกเห็นมีชามาเสิร์ฟมันเป็นชาอะไรครับหอม
ใช่ วันนี้วันนี้จะเป็นชากุหลาบค่ะที่ได้มาจากเอ่อลำพูน แต่ว่าจริงๆหลักๆร้านนะคะจะใช้เป็นชาเออเกแต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นของตุรกี
ของตุรกีเลยเหรอโอ้โหเก๋มาก
ใช่ใช่ใช่คุณแม่คุณแม่ลงทุนคุณแม่บอกว่าคือเอาแค่ว่าให้ลูกค้าแบบ กินอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าฟรีด้วย
เสิร์ฟฟรีใช่ค่ะเสิร์ฟฟรี
โอ้โหน่ารักมากครับ
แนะนำมากอันนี้
อยากจะฝากถึงลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า
ค่ะ ก็อยากให้มาลองกัน แต่ว่าหนูอยากกังวลเรื่องเวลาอยากให้ลูกค้าโทรมาถามหนูก่อนเพราะว่าบางทีหนูกลัวมาเสียเที่ยวอะค่ะ
ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ใช่ ได้ค่ะได้
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เนี่ยดูสิริมคลองก็ยังมีวิถี ริมคลองก็ยังมีวิถีเก่าๆกันอยู่นะครับ อ๋อมีส้มตำด้วย เนี่ยดูสิลมเย็นสบายเลย อยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับอาหารราคาไม่แพงเลย เขาเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจอดรถสะดวกสบายอาหารเมนูไม่มากแต่ว่าอิ่มได้เต็มที่ในราคาที่ไม่แพงแล้วก็บรรยากาศสบายๆสดชื่นชายคลอง
ร้านบ้านปู่สเต็กริมคลอง เขาเปิดบริการเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ สี่โมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ก่อนเข้ามาก็โทรถามก่อนก็ได้นะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าตึ๋งไว้ด้วยนะครับ หรือใครมีร้านดีๆเด็ดๆอยากจะแนะนำให้น้าตึ๋งไปชิมก็ยินดีเลยครับ